สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ ยังอยู่กับเจ้าสามสองศูนย์ จี ซี โอ้หัวทิ่ม New Logo ครับนี่ กับงาน ขึ้นดิน งานถนนถนนลาดยางครับ งานถนนลาดยาง นี่เจ้าของนาจะด่าเราไหมนี่ <laughs> เจ้าของนาจะด่าเราไหม ไม่เป็นไรครับ เขาบอกว่าเอาเลยตามสบายเขาว่างั้นแหละ <laughs> เขาว่าอยากได้ถนนลาดยางเข้านาเขาอยู่แล้วครับ โอเคจัดไป ในเมื่อเขาอนุญาต เจ้าของนาอนุญาตแล้วครับนี่ ทำงานคนเดียวครับ ขับไมคโครก็อย่างนี้แหละครับอยู่คนเดียว ไม่วุ่นกับใครนี่ฮะไม่วุ่นกับใครครับ ดินเปียกดินเละก็ใช้ไม่ได้เราก็ไม่เอาขึ้นมาครับนี่ ไม่เอาขึ้นมาหรอก เอามาขึ้นก็ตากกว่าจะแห้งนะครับ ก็เปลี่ยนไปเลย เอาดินชั้นล่างมาใช้เลย จัดเต็มอุ้มเออหัวทิ่มเหมือนกันครับ ดินชื้นๆหน่อยเนาะ หนักเหมือนกันนะนี่ เจ้า สามศูนย์ จี ซี หัวทิ่มเลยครับเมื่อกี้นี่ก็ดูแล้วจะหัวทิ่มไหมนี่ เออดูดกระดกนิดหน่อย ดูดกระดกนิดหน่อย เดี๋ยวผมมาเก็บให้ครับ ตอนนี้ผมเอาดินขึ้นก่อน เดี๋ยวผมเดินมาเก็บ แต่งให้ อย่างแจ่มเลยแหละ <laughs> อย่างแจ่มเลยแหละเขาว่า โม้ตลอด โม้ตลอดครับอย่างแจ่ม เอาเมื่อกี้เห็นรถเกรดแวบๆครับนี่ เห็นรถเกรดแวบๆเมื่อกี้ ข้างหน้านู่น อ๋อช่างมาให้แนว ให้ระดับถนนครับรถเกรดเลยเกรด ทางมาให้ ฝนตก เลยมาไม่ได้เนาะ เละ ลงไปเลยปุ๋ย <laughs> เดี๋ยวย่อยสลาย ขยายความกว้างนิดหน่อยครับนี่ ขยายความกว้างนิดหน่อยเอา กดไปเลย ความกว้างนิดหน่อย ข้างล่างเป็นดินเหนียวครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง เดินเกลี่ยเดินย่ำครับนี่ย่ำแล้วเราก็แต่งขอบ ให้เขา สวยๆ ให้ดูดีหน่อยเออให้ดูดีหน่อย ตอยูคา ลงไปเลยครับนี่ เอาลงไปในหลุมนี่แหละ ให้เขากำจัดเขาคงกำจัดยากครับเออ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  เอาดินเละก็ ลงไปในหลุมเนาะ <laughs> ดินแห้งก็ขึ้นมาข้างบน การทำงานก็มันก็มีเทคนิคของมันครับ ไม่ว่างานอะไรเนาะ ก็มีเทคนิคการทำงาน ไม่ว่าจะ รถเกรดแมคโคร รถบด ก็จะมีเทคนิค การทำงานตลอด เนี่ยขอบข้างอย่างนี้ครับ ขอบข้างอย่างนี้ดิน เละดิน เปียกแล้วก็ ตักทิ้งไปเลยครับ ถ้าเรา ถ้าเราเหวี่ยงใส่หลุมนั้นไม่ถึงเราก็มากองไว้ตรงนี้ก่อนครับ กองไว้ก่อน พอเรา ขุดหลุมมาใกล้ๆแล้วก็ ตักลงง่ายครับ แบบนี้ก็ทำให้ไหลเราแข็งได้เนาะ จะไม่ซบเนาะ ดูนี่ ดินนี่ <laughs> ก็ยังชื้นๆอยู่ อะไร รถเกรดนี่ วิ่งไปวิ่งมา ก็ เจ้าของนาเขาว่าขุดเลยครับไม่เป็นไรเขาว่าเอาแล้วแต่ <laughs> ขอบคุณมาก <laughs> ขุดเลยไม่เป็นไร เก็บงานให้สวยๆก็พอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ สำหรับ ที่ให้เราขุดข้างๆขึ้นมา คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ